ก็น่ากลัวมากทีเดียวเพราะว่ามีผู้ที่บาดเจ็บ3ราย และบางคนเนี่ยถึงขั้นว่าช็อกไปเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นสถานีรถไฟใหญ่กลางกรุงปารีสด้วยโดยพบว่าล่าสุดนั้นผู้ก่อเหตุนั้นเป็นชายที่มีอาการทางจิตเวชนะคะสำนักข่าว AFP และ BBC ค่ะรายงานว่าคนร้ายซึ่งใช้มีดและค้อนเป็นอาวุธ ได้บุกเข้าไปทำร้ายผู้คนในสถานีรถไฟการ์ เดอ ลียงในกรุงปารีสเมื่อช่วงเช้าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 7:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นนะคะหรือว่าตรงกับบ้านเราเวลาไทยเนี่ยก็จะประมาณ 13:35 น.ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ3คนค่ะโดย1คนนั้นอาการสาหัสหลังจากถูกแทงเข้าที่ท้องอีก2คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและมี1คนนะคะท่านผู้ชมคะคือตกใจจนช็อกหลังจากเห็นเหตุการณ์คนร้ายถูกเจ้าหน้าที่และพลเมืองช่วยกันจับตัวเอาไว้ตำรวจเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายคนนี้จุดไฟเผาเป้ของตนเองจากนั้นก็วิ่งไปแทงผู้คนแต่เขาไม่ได้มีการตะโกนสรรเสริญพระเจ้าหรือใช้คำพูดที่อ้างอิงถึงหลักศาสนาใดๆค่ะนอกจากนี้ก็ได้แสดงใบขับขี่สัญชาติอิตาเลียนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยระบุว่าเขาเป็นผู้ลี้ภัยชาวมาลีอายุ 32 ปีนะคะเขาอพยพมาอยู่ที่อิตาลีได้ 8 ปีซึ่งดูจากเอกสารเนี่ยตำรวจบอกว่าคนร้ายอาศัยอยู่ที่อิตาลีแบบถูกกฎหมายและไม่มีประวัติอาชญากรรมเบื้องต้นตำรวจบอกว่าคนร้ายเป็นโรคจิตเวชอยู่ในช่วงรักษาตัวก็เชื่อว่าไม่ได้เป็นการก่อการร้ายนะคะแรงจูงใจที่แน่ชัดนี่ต้องรอสอบสวนเพิ่มเติมส่วนสถานีรถไฟการ์ เดอ ลียงนั้นเป็นศูนย์กลางการคมนาคมที่ใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศสแล้วก็จุดนี้สามารถเชื่อมต่อไปยังสวิตเซอร์แลนด์และอิตาลีค่ะแต่ละปีก็มีผู้ใช้บริการมากกว่า100 ล้านคนหลังเกิดเหตุตำรวจได้สั่งปิดพื้นที่บางส่วนไปชั่วคราวนะคะแล้วกรุงปารีสนะคะก็ถือว่าเกิดเหตุไล่แทงผู้คนหลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครั้งล่าสุดเนี้ยเกิดขึ้นไม่ถึง6เดือนก่อนจะมีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสจะเป็นเจ้าภาพในเดือนกรกฎาคมนี้แหละค่ะ
น่าตกใจ ค่ะ คุณผู้ชมไปดูที่ชิลีกันหน่อยนะคะตอนนี้ชิลีเนี่ยก็เจอไฟป่านะคะปรากฏว่าก็ต้องมีการประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็สั่งอพยพประชาชนหลังเกิดไฟป่าในหลายพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งทำให้มีผู้คนเสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย51รายนะคะโดยประธานาธิบดีกาบริเอล บอริกซึ่งเป็นผู้นำชิลีได้ประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่ตอนกลางและตอนใต้เมื่อวานนี้หลังเกิดไฟป่าลุกลามเผาไหม้เมืองวินาเดลมาสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางชายฝั่งตะวันตกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกและอีกหลายเมืองของจังหวัดวาปาไรโซทำให้มีผู้เสียชีวิตทั่วประเทศอย่างน้อย51รายแต่คาดว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นอีกท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนจัด 40 องศาเซลเซียส บริกได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตรวจความเสียหายเมื่อช่วงบ่ายวานนี้พร้อมประกาศเคอร์ฟิวที่จังหวัดวาปาไรโซนะคะตั้งแต่คืนวานนี้เป็นต้นไปโดยสั่งห้ามประชาชนออกนอกบ้านเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะนำสิ่งของบรรเทาทุกข์และเชื้อเพลิงเข้าสู่พื้นที่ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วขึ้น ขณะที่แคโรไลนาโทฮาซึ่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยของชิลีบอกว่า เจ้าหน้าที่พบไฟป่าอย่างน้อย 92 จุดทั่วประเทศ โดยได้เผาผลาญพื้นที่ป่าและภูเขาไปแล้วมากกว่า 260,000 ไร่ ล่าสุดสามารถควบคุมได้แล้ว 40 จุด ไฟป่ายังได้เผาผลาญอาคารบ้านเรือนที่เมืองวินาเดลมา เอสเตราและนาวิดาสเสียหายหลายสิบหลัง ขณะที่รถยนต์ก็ถูกเผาทำลายไปเป็นจำนวนมากนะคะ ทางการต้องสั่งอพยพประชาชนรอบใหม่เมื่อวานนี้ หลังจากสั่งอพยพไปก่อนหน้านี้แล้วเมื่อวันศุกร์ทำให้ทางหลวงสาย 68 ซึ่งเป็นเส้นทางหลักมุ่งสู่ชายฝั่งมหาสมุทรเกิดการจราจรติดขัดเป็นทางยาวนานหลายชั่วโมง เพราะว่าประชาชนเนี่ยเร่งอพยพหนีตายคุณผู้ชมดูนะคะ นี่คือซากความเสียหายที่เกิดขึ้น
น่ากลัวมาก
เจ้าที่ต้องสั่งปิดเส้นทางที่เชื่อมจากจังหวัด วาไรปาโซไปยังกรุงซานติอาโกนะคะ ซึ่งมีระยะทางห่างกันเพียง1 ชั่วโมงครึ่ง หลังจากควันจากไฟป่าจำนวนมากได้ปกคลุมถนนจนแทบมองไม่เห็นทางค่ะ ส่วนนายกเทศมนตรีเมืองวินาเดลมาเนี่ยก็บอกว่าสถานการณ์ไฟป่าไม่เคยรุนแรงขนาดนี้มาก่อน และเมืองนี้ก็เป็นเมืองท่องเที่ยว แหล่งผลิตไวน์และเกษตรกรรมที่สำคัญของชิลีด้วย
โอ้น่ากลัวมากนะคะดูสภาพใช่ค่ะพาไปดูเรื่องของเกาหลีใต้กันบ้างตอนนี้มีการเรียกทูตรัสเซียเข้าพบนะคะหลังจากที่มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดียุนซอกยอนนะคะโดยทางด้านสำนักข่าวยอนฮับและรอยเตอร์สรายงานว่านายจุงเบียงยอนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีการเรียกนายจอร์จี้ซิโนเวียฟนะคะเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำกรุงโซลเข้าพบเมื่อบ่ายของวันเสาร์นี้เพื่อยื่นหนังสือประท้วงค่ะหลังจากที่มาเรียซาคาโรวาโฆษกหญิงของกระทรวงต่างประเทศรัสเซียได้ออกมาวิจารณ์คำ
ความเสียหายรุนแรงมากนะคะ
И в этот раз наблюдаем
พูดของประธานาธิบดียุนซอกยอนผู้นำเกาหลีใต้นะคะบอกว่าเต็มไปด้วยความอคติและน่ารังเกียจ
попытки части коллективного Запада
กรณีที่ประธานาธิบดียุน ซอกยอนนั้นออกมาประณามการพัฒนาอาวุธ
сделать все, чтобы помешать нормальному участию нашей страны
นิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ ว่าเป็นความพยายามที่จะ ปกป้องรักษาอำนาจของตนเอง
в этом форуме. Они, собственно говоря, поставили на кон само существование организации.
แถลงการของ กระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้ก็ออกมาระบุว่าการที่ รัสเซียได้ออกมาปกป้องเกาหลีเหนือโดยละเลยความเป็นจริงที่ว่าเกาหลีเหนือนั้นกำลังทำการยั่วยุทางการทหารเพื่อยกระดับความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีอันนี้
И в этот раз наблюдаем попытки части коллективного Запада сделать все, чтобы помешать
เป็นสิ่งที่น่าเสียใจค่ะ
нормальному участию нашей страны
นอกจากนี้โฆษกหญิงของรัสเซียเนี่ย
в этом форуме.
ใช้ ภาษาที่หยาบคายและ
Они, собственно говоря, поставили на кон само существование организации.
ต่ำกว่ามาตรฐานวิจารณ์คำพูดของผู้นำเกาหลีใต้
И в этот раз наблюдаем
ซึ่งมีแต่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเกาหลีใต้และรัสเซียนั้นเสื่อมทรามนอกจากนี้แถลงการกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้นะคะยัง
попытки части коллективного Запада
วิพากษ์วิจารณ์กรณีที่รัสเซียเรียกการโจมตี
сделать все, чтобы помешать нормальному участию нашей страны
ยูเครนว่าเป็นปฏิบัติการทาง ทหารพิเศษ
в этом форуме.
ว่า เป็นเพียงความพยายามชี้นำประชาคมโลกแบบผิดๆเท่านั้นเองการปะทะคารมระหว่างเกาหลีใต้และรัสเซียจริงๆต้องบอกว่ามีขึ้นหลังจากเกาหลีใต้และสหรัฐกล่าวหาเกาหลีเหนือค่ะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจัดหาอาวุธให้รัสเซียเพื่อใช้ในการโจมตียูเครนนั่นเองค่ะ
Они, собственно говоря, поставили на
ค่ะ